นะคะเพราะว่าเจ๊ขอดูแลแค่หนึ่งคน แล้วก็ให้หนึ่งคนนี้ไปรับตัวแทนต่อดูแลเอง เดี๋ยวเจ๊ค่อยมาบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่งดีกว่านะคะอันนี้ก็ เดี๋ยวเจ๊กำลังเดินทางไปหาพี่สาวนะคะเดี๋ยวขอโชคขอลาภมาให้เดี๋ยวขออนุญาตกับทางพี่เอกก่อนเจ้าของร้านนะคะว่าจะอนุญาตให้เจ๊จับปิงปองหน้าพี่สาวไหมนะคะ เพราะว่าแบบถ้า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 พี่เอกอนุญาตคือเลิศมากนะคะเดี๋ยวเจ๊ลงคลิปลงให้หนึ่งกล่องมีสิบห้าเม็ดค่ะครึ่งเดือนทานได้ครึ่งเดือนค่ะ สองกล่องก็ทานได้หนึ่งเดือนนะคะแต่ว่าขึ้นอยู่กับร่างกายนะถ้าสมมุติน้ำหนักตัวเยอะมากๆเนี่ยก็แนะนำให้ทาน ครั้งละสองเม็ดดีกว่านะคะหลังอาหาร เจ๊จะทาน เจ๊จะทานประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยงเจ๊จะกินข้าวเช้าประมาณเที่ยงหรือสิบเอ็ดโมง เออ กินแล้วลดลงเลิกกินจะโยโย่ไหมมันไม่ได้ยาลดน้ำหนักแบบคลินิก หรืออะไรเอาตรงเอาเจ๊พูดจริงนะเจ๊ยังไม่ได้หยุดกินเลย เออเจ๊ยังไม่ได้เลิกทานอ่ะเจ๊ยังทานอยู่ทุกวันนะคะก็เลยแบบยังไม่รู้ว่าโยโย่ไหมแต่ว่าตอนที่ไปเกาหลีไม่ได้พกไปอ่ะก็รู้สึกว่า มันก็กินได้ได้น้อยไปเองอ่ะเหมือนยามันปรับเข้ากับร่างกายแล้วอ่ะนึกออกปะ ฝากอุดหนุนด้วยนะ กำลังผลิตอยู่ค่ะน่าจะอีกเดือนกว่าๆน่าจะเสร็จพอดีอ่ะเจ๊สามเดือนเจ๊จะได้เทสตัวเองว่า เฮ้ย หยุดทานแล้วเป็นไงเจ๊เอาตรงเจ๊พูดตรงๆนะคือเจ๊ยังไม่ได้หยุดทานยังไม่ได้ลองแบบ หยุดทานจริงจังแต่ว่าตอนไปเกาหลีก็เกือบสิบวันอยู่นะก็ไม่ได้รู้สึกว่า มันหิวนะแต่มันกินได้น้อยอ่ะ แต่เราต้องคุมอาหารนะทุกคนเอาทุกคนฟังเหอะต่อให้ยาสินค้าดีแค่ไหนอ่ะ โคตรพ่อโคตรแม่ดีเลยอ่ะถ้าทุกคนกินแป้งกินน้ำตาลอ่ะน้ำหนักก็ไม่ลงหรอกเอาจริง แต่ถ้าบางคนติดหวานนะกินได้นะกินแบบจิบๆแต่ถ้าเลิกกินไม่ได้เจ๊ขอแนะนำเลยว่าอย่ากินเลยยาลดอ่ะมันไม่ช่วยหรอกน้ำตาลเนี่ยคือให้พลังงานเยอะมาก ทุกคนระวังเพจปลอมนะ ดูเด็กลงใจสั่นใจสั่นปวดหัวมี นอนไม่หลับไม่มีเลยแค่คุมหิว มีอาการคุมหิวอย่างเดียวรู้สึกอิ่ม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  แต่ถ้าทุกคนต้องบอกกันนะถ้าทุกคนแบบ ไปกินข้าวเยอะมากอ่ะเหมือนเหมือนอัดอ่ะและกินอาหารเสริมมาอ้วกนะ เออเจ๊เคยแบบผะอืดผะอมนิดนึงเพราะว่า เหมือนวันนั้นนะเจ๊เผลอกินแบบฝืนกินเยอะอ่ะแล้วพอไปกินอาหารเสริมมันรู้สึกแบบ มันแน่นอ่ะเพราะยามันทำให้อิ่มอยู่แล้วอ่ะแล้วเรากินข้าวเยอะอ่ะ